ทำไมเชสโก้ถึงยังไม่ลง เพราะเรื่องของความฟิตหรือยังไง เห็นยังไงเกี่ยวกับ line up ซึ่งอาร์มคิดยังไงกับ line up 11 คนแรกของแมนยูไนเต็ด นะฮะ ก็ การที่เอาเมาส์บูโม่คุนย่าลง แล้วก็ซ้ายเป็น โล่นักเตะที่ ทุ่มได้อย่างเดียวใช้เท้าไม่ได้เรื่อง นะฮะ แล้วก็ขวาก็เป็นอามัดที่วันนี้แม่งจ่ายบอลดีว่ะ คืออามัดคนเดิมที่หวงบอลหายไปไหนไม่รู้ อ่ะ เห็นยังไงกับ line up แมนยูไนเต็ดครับ
เซอร์ไพรส์ผมอยู่เหมือนกันนะ ไอ้ที่แรกคิดว่า3เซนเตอร์จะเป็นโยโร ชอ แล้วก็เดลิก แต่พอมาเป็น เดลิกกับแม็กควายอย่างเงี้ย
แม็กไกว
แล้วก็ชอ ก็ชัดเจน คือไอ้คาดเดา line up กับคาดเดาวิธีการต่างกันนะ เราต้องแยกประเด็น คาดเดา line up เนี่ยคิดว่าเป็นโยโร เดลิกกับชอ เพราะว่าปกติเขายึดเซตนี้ไง ซึ่งถ้าเกิดเป็นเซตเนี้ยมันก็มีโอกาสจะเล่นบอลยกระดับใช่ไหม แต่ทีนี้พอมันออกมาเป็นเดลิก แม็กควาย ชอ อันนี้ชัดเจนไม่เล่นบอลยกระดับแน่ๆ ก็คือจะเล่นบอลรับต่ำ ซึ่งรับต่ำกึ่งๆ ครึ่งสนามเนี่ยผมเห็นด้วยนะ เพราะว่า แมนยูไนเต็ดอะจริงๆตอนนี้ชั่วโมงนี้มันต้องซื้อความกระชับไว้ก่อน เน้นเล่นกันใกล้ๆ ในพื้นที่ที่ไม่ต้องกว้างมากอะ คือถ้าเล่นบอลยกระดับอะ เวลามันขึ้นไป press แบบนี้กลางมันหลวม มันย้วย ลิเวอร์พูลเป็นฟุตบอลเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็ว ถึงแม้ว่า tempo จะช้ากว่า ในช่วงปีที่ผ่านมา จังหวะ speed บอลนะช้ากว่า หรือว่า บอลแนวลึกจาก ด้านข้าง ที่มาจากฟูลแบ็กเนี่ยไม่ค่อยมี หายไปเยอะ โอเค แต่สุดท้ายแล้ว ก็ยังอันตรายอยู่ดีอะในจังหวะที่แบบเขาแหวกผ่านตรงกลางมาได้หรือว่า ซาร่าหรือกักโป drop ต่ำลงมาเอาบอลแล้วพลิกขึ้นหน้าไปได้ มันก็ยังอันตรายจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ดังนั้นเนี่ยแมนยูควรจะ compact ไว้ก่อน รับ 11 คนในแดน เอาชอ แม็กควายกับเดลิกมา พอจัดเป็น line up เซตเนี้ยโอเค เคลียร์เลย get เลยว่าโอเคเล่นรับต่ำ ส่วนวิงแบ็กเนี่ยผมไม่ติดนะ ขวายังไงต้องเป็นอามัดอยู่แล้ว เพราะว่าอามัดเนี่ยถูกโฉลกกับลิเวอร์พูลแล้วจะเอามาถ่างเกมเขาจะมากดเคอร์เคส อันนี้ก็ชัดเจน เอามา combo กับบังโม่กดเคอร์เคสนั่นแหละ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยไอทีแรกผมเลือกเป็นดอกู เพราะว่าคือดอกูเนี่ยเกมรับมันไม่ได้ดีหรอก เกมรุกก็แบบเฉยๆใช่ไหม แต่ผมซื้อเรื่องความสดไง เพราะตอนนี้เราเห็นกันอยู่ว่าซาร่ามีปัญหาเรื่องของจังหวะการเล่น เขาช้าไปเยอะ แล้วก็ ดูเก้ๆกังๆอ่ะ ตอนนี้เวลา movement ในการจับบอลสัมผัสบอลจะคิดจะทำดูช้า ผมก็เอาดอกูที่มีความสดกว่า เอาไปบวกไง เอาไปบวก เอาไปชน เอาไปเข้าถึงตัวในลักษณะแบบพันตัว เราลองนึกภาพมาเลเซียแม่งดวลกับซาร่า
อืม
คือคาร์ดบอลกับฝีเท้าสู้ไม่ได้เลยอ่ะ ประสบการณ์ก็สู้ไม่ได้ เน้นสดอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เน้นพละกำลังอ่ะ นึกภาพออกไหมครับ แต่ทีนี้พอเป็นดาโลก็โอเค เขาเน้นซื้อประสบการณ์ของดาโล มันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแหละ ก็ ให้ลูกชอมา <laughs> ก็ให้ลูกชอออกมาช่วย ก็ช่วยๆกันไป ทีนี้เนี่ย ไอ้คู่กลางอ่ะ เป็นกาเซมิโร่กับบูโน่อยู่แล้ว ส่วนตัวบนเนี่ยผมเซอร์ไพรส์นะ ที่ drop เชสโก้แล้วใส่คุนย่า ผมมองว่าอาโมริมมาแอบคิดมากเหมือนกัน แต่อาร์เนอร์ชล็อตคิดมากกว่า คิดเยอะกว่า แต่อาโมริมมาแอบคิดมาก เขากลัวว่าอะไรรู้ไหม ตามที่เขาสัมภาษณ์เลย เขากลัวว่าถ้าเกิดเอาเชสโก้ลงไปปักอ่ะ เดี๋ยวมันจะโดน ฟันไดกับโกนาเต้เนี่ย กลืนหายไป คืออย่างคุณย่าเงี้ยยังมี speed ความเร็ว drop ต่ำลงมาเชื่อมเกม ขยับเคลื่อนที่หรือว่า คือถ้าเกิดเป็นเชสโก้มันจะเป็นในลักษณะปักอยู่ข้างหน้าไง แต่ของคุณย่าคือมันเคลื่อนที่สอดสายไปซ้ายไปขวาลงมาอะไรแบบนี้ได้อะเขาเลยซื้อคุณย่ามากกว่าที่จะเป็นเชสโก้
อืม
จริงๆเนี่ยแอบคิดเยอะเหมือนกันนะ แต่ ผลลัพธ์ออกมาในสนามดูดี เพราะอะไรรู้ไหมแมนยูมันนำก่อนไง แมนยูนำก่อน พอนำก่อนเสร็จปุ๊บ game plan ที่วางเอาไว้เลยเข้าทางเลย อันนี้คือเข้าทางแบบเข้าทางสุดๆเลย ก็ต้องชมว่า เลือกตัวถูก อันนี้ต้องให้เครดิต ผู้จัดการทีมนะครับ ในเมื่อเขา เลือกตัวมาแล้ว ชิงจังหวะนำได้ก่อนทำผลลัพธ์ได้ก่อน เป็นไปตาม game plan ที่วางเอาไว้ ก็แปลว่าผู้จัดการทีมคิดถูก ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรพี่เบนซ์ เราก็จะได้เห็นนะตอนเชสโก้ลงมา เชสโก้ก็โดนกลืนอยู่เหมือนกันนะ โดนกูนาเต้
อืม
โดนฟานไดขยับมาบวก ขยับมาตันเข้าถึงเนื้อถึงตัว เอาตัวรอดลำบากเหมือนกันสำหรับเชสโก้ สถานการณ์ในบริบทที่รับต่ำมากๆ แบบอยู่ 11 คนในแดนเลยอะไรแบบเนี้ย เชสโก้อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะ เชสโก้เขาอาจจะเหมาะเวลาที่ต้องเล่นครึ่งสนาม หรือว่า ทิ้งไว้อยู่ข้างบนเลยแล้วก็
เล่นหลังลาย
อะไรเป็น feel นั้น แต่ถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่ แม่งต้อง 11 คนจริงๆอ่ะอยู่ในแดนอ่ะอาจจะไม่เหมาะก็ได้เขามองอย่างนี้ไง อันนี้คือมันไม่ใช่ว่าผมมาพูดเองนะ มันเป็นในมุมมองของรูเบน อโมริม ซึ่งเขาแสดงให้เห็นในการจัดตัวแล้วก็ปรับเรื่องของวิธีการเล่นเมื่อวาน สิ่งหนึ่งอ่ะที่อโมริมต้องได้รับเครดิตเนี่ย คือ เขาเป็นโค้ชต่อจากหลุยส์ฟันเกาเลยนะ ที่ทำแมนยูชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับมูรินโญ่โอเล่เทนฮากทำไม่ได้ถูกไหม ในขณะที่ อโมริมเนี่ยใครจะเชื่อว่าจะทำได้ยังไงต้องได้เครดิตอยู่แล้วอ่ะเป็นแบบแต้มต่อเลยอ่ะในมุมของบอร์ดบริหารอ่ะ ที่แบบโหเฮียมชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในรอบเกือบ10 ปีอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอโมริมเนี่ยมีบทเรียนมาแล้วในเกมเจอซิตี้ที่ยกระดับเกมขึ้นไปสู้พยายามจะขึงพยายามจะกดเขาพยายามจะ press ถึงหน้าปากประตูสุดท้ายแล้วเนี่ย ซิตี้เขาเก๋ากว่าใช่ไหม แล้วก็เขา นำได้ก่อนด้วยเล่นไปเล่นมาไปเข้าทาง โดนย้อนคืน สุดท้ายแพ้เละเลยวันนั้นน่ะรูปเกมสู้ไม่ได้เลยพอมาในวันนี้เล่นในสถานการณ์แอนฟิลด์ ผมว่าทำถูกแล้วครับที่เล่นรับต่ำ คือมันจะมีบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ชาลอตใช่ไหมที่พูดหลังจบเกมว่าเล่นบอลยาวแล้วก็แบบ แมนยูเน้นเล่นบอล2อ่ะบอลแรกก็ รอให้ลิเวอร์พูลหม่งตั้งมาแล้วเดี๋ยวกูรอดักตรงกลางอะไรแบบเนี้ยกาเซบรูโน่ เดลิก ชอ แม็กควายอะไรแบบเนี้ยรอเล่นบอล2จะทำยังไงได้อ่ะทรัพยากรแมนยูมันเป็นแบบนี้ คือในมุมของโค้ชเนี่ย อาร์เนอร์ชาลอตแต่เขาพูดไม่ผิดนะเพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ มันเป็นในสถานการณ์บริบทที่เขาถูกถามมาแล้วมันเป็นอารมณ์หลังจบเกมซึ่งเขาหงุดหงิด ไอสิ่งที่เขาพูดอะมันคือถูกนะครับว่าแมนยูเล่นแบบนี้จริงๆแต่ สำหรับในมุมมองของแมนยูไนเต็ดเองอะแล้วจะให้ทำยังไงอะ มึงจะให้กูไปเปิดหน้าแรกกับมึงอะชิบหายไส้แตกดิเทนฮากเนี่ยเคยทำมาแล้ว super overload อะ316ใช่ไหม217ไอ้เหี้ยแม่งโคตรพ่อโคตรแม่โหลดเลยวันนั้นเป็นไงอะพอโหลดไปแล้วข้างบนไปเสีย โดนแทงย้อนกลับมา direct ออกข้างใช่ไหม โดนไป7ลูกอะรู้ตัวอีกทีแม่งโดนแบบไส้แตกเลยอะ และในช่วง2ปีที่ผ่านมาที่เสมอ 0-0 กับ 2-2 เนี่ยวิธีการเล่นมันคือการกระชับไม่ว่าจะเล่น low block หรือ mid block แต่ไม่เล่น high press เล่นอยู่2อย่างนี้แล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีมันก็ต้องเล่นแบบนี้ใช่ไหมแล้วแมนยูไนเต็ดแต่ผมถามหน่อยว่า มิดฟิลด์ตัวกลางอ่ะ มันมีสไตล์แบบ control เกมไหมมันเป็นสเปคแบบวอลตันเอลิสแอนเดอร์สันสติลเลอร์ ไกเซโด ซูบิเมนดี้มันไม่มีครับกาเฟนแบกมันไม่มี มันเป็นสเปคแบบกาเซมิโร่กับบรูโน่ใช่ไหมที่สองคนนี้มันดูจะถนัดเวลาเล่นกลางสามมากกว่า แต่นี้เนี่ยในระบบเนี่ยพิมพ์เขียวมันเป็นกลางสอง จำนวนนับมันก็น้อยอยู่แล้วสเปคก็ไม่ตรงบรูโน่อ่ะพอกาเซมิโร่ออกไปแล้วเละเลย พออูกาเต้ลงมาแล้วยวบกว่าเดิมแล้วครึ่งหลังเนี่ยย้วยด้วยเพราะว่า พลังงานล้นขึ้นไปสูงอ่ะขึ้นไป press อ่ะมันจะมีอยู่บางจังหวะท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับมันจะมีอยู่บางจังหวะที่ คุนย่ากับเอมเบโมขึ้นไปสูงหรือเมาส์อะไรแบบเนี้ยแล้วเพื่อนตรงกลางกับข้างหลังอ่ะ ไม่ได้ขึ้นไป press ตามลิเวอร์พูลแก้ press ง่ายๆเลยแทงย้อนกลับมาตรงกลาง พวกแม่งวิ่งลงกันน้ำบานเลยผมเห็นนะเดลิกทำสัญญาณมือเงี้ยเฮ้ยไม่ต้องขึ้นไป อ่ะคุณลองไปย้อนดูได้เลยเวลาแบบ นักเตะแมนยูแดน3แม่งคิดจะ press อ่ะ ขึ้นไปถึงน้องวิลลี่โกอ่ะขึ้นไปถึงนู่นเลยแล้วแบบ ตรงกลางมันไม่ได้ยกระดับเกมกระชับขึ้นมาใช่ไหมแม่งอยู่คาอยู่กลางสนาม ไอ้ข้างบนก็วิ่งไล่ไปดีเหมือนอารมณ์แบบลิงชิงบอลน่ะแล้วบอลสนามใหญ่มันไม่ใช่บอล7คนไม่ใช่บอลฟุตซอลใช่ไหม
โอ้โห แม
มึงวิ่งให้
่งต้องเป็นระบบเบสอ่ะอืม
แบบมึงวิ่งให้ตายอ่ะใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันผมมองว่ายังไงแมนยูก็ต้องสุดท้ายก็ต้องเล่นครึ่งสนามหรือว่าเล่น mid block หรือว่าเล่น low block ลิเวอร์พูลมันก็ลำเลียงบอลขึ้นมาดิมึงก็ถ่ายบอลไปเลยแล้วเดี๋ยวกูยสตน
อืม
ยืนสู้ตลอดแนวยืนแบบดักเลย
อืม อ๋อยืนสู้ตลอดแนว
ยืนสู้ตลอดแนวไปรอดักเอามันก็มีวิธีการเล่นประมาณนี้ดูจากทรัพยากรใช่ไหมดูจาก ผลลัพธ์ สิ่งที่เราต้องการก็คือ ไอ้ทีแรกเนี่ยเราต้องการที่จะมีอย่างน้อยๆ1แต้มแต่ทีนี้ด้วยความที่มันนำก่อน 1-0 น่ะเฮ้ยแล้วเกมแผนมันวางมาแบบนี้ว่า หน้าเนี่ยมันเลือกเป็นคุณย่าที่ก็เอาไว้รอสวนเพราะมีความเร็วไปกับบอลดีอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิด หลบไปไม่ได้เฮ้ยเรียกฟาวได้ใช่ไหม ดึงตัวประกบได้เรียกฟาวได้อะไรแบบนี้ก็ช่วยชะลอช่วยเรียกจังหวะให้เพื่อนรอเพื่อนเติมขึ้นมา ผมมองว่า เมื่อคืนนี้ต้องใช้คำว่าแมนยูไนเต็ดอะเล่นได้ตามที่ตัวเองอยากให้เป็น อันนี้อย่างแรกนะเล่นให้ตามที่ตัวเองอยากเป็นเล่นได้ตามสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะ มีอะไรก็เล่นแบบนั้นไปไม่เล่นเกินตัว อันนี้ต้องชมนะคือนานๆเนี่ยผมจะชมสักทีนะ <laughs> ด้วยความที่มันชนะลิเวอร์พูลด้วยอย่างที่สองคือลิเวอร์พูล อาการหนักกว่าที่คิดไว้อันนี้ผมบอกเลย คือในช่วง3นัดก่อนหน้านี้เวลาพูดถึงลิเวอร์พูลผมอาจจะแบบ ไม่ได้แตะในส่วนตรงนี้มากแต่เมื่อคืนนี้ อาการหนักกว่าที่คิด ในแง่ของการจัดตัวอย่างที่ผมบอก ยังไงก็ตามอ่ะเอกิติเก้แม่งต้องได้ลงเป็นตัวจริงเว้ย
จริงจริง
ถ้ายึดจากฟอร์มใช่ไหม ตอนผมเห็นรายชื่อผมแบบเชี่ย อีซักลงก่อนเหรอวะเพราะสำหรับผมเนี่ยเอกิติเก้ คาดเดายากกว่า เนื่องจากเอกิติเก้เนี่ยจังหวะเกี่ยวจังหวะมุดเอาบอลไปกับตัวมันเอาบอลไปกับตัวได้ซึ่งนักเตะลักษณะแบบนี้จะมาช่วยจังหวะบอล2ของทีม บางทีแบบโมงตั้งชนกันอยู่แล้วบอลกระเด้งกระดอนมามันเกี่ยวลากตัดเข้าไปเล่นได้เองนึกภาพออกไหมครับ หรือ การเก็บซาร่าไว้จนถึงนาที 85 พี่เบนซ์พี่ปอเชื่อป่ะ
เพื่ออะไร
ตั้งแต่ผมรู้จักโมฮัมเหม็ดซาร่ามานะเว้ย หลังจากผ่านนัดแรกเลยอะที่รู้สึกอาจารย์ยังจะจัดการซาร่าได้ช่วงนั้นแล้วก็มีลงล้อกันอะหลังจากนั้นซาร่าแม่งเจอลิเวอร์พูลแม่งยิงกระจุยเลยยิงไส้แตก
เดอะแมนยู
ยิงแบบยิงเละเทะ ซาร่าเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ผม respect มากนะผมยอมรับในฝีเท้ามากแล้วก็ชื่นชมมาโดยตลอด แต่สำหรับเมื่อคืนเนี้ย น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยมั้งที่ผมอยากให้ลิเวอร์พูลเก็บซาร่าไว้จนจบเกม เพราะมันชัดเจนแล้วว่าเขาขยับไม่ออก ทั้งการตัดสินใจการจ่ายบอลหรือการจบสกอร์เขาดูผิดที่ผิดทางผิดเวลาไปหมดเลยแล้วทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานตัวเองมาก ทีเนี้ยพอนักเตะที่ขยับไม่ออกแบบเนี้ยเราก็อยากให้มันเก็บไว้อยู่กับทีมใช่ไหมล่ะ ไอ้อาร์เนอร์เก็บไว้นานๆเลยซึ่งอาร์เนอร์ชล็อตเก็บไว้ถึงนาที85สำหรับในมุมเด็กผีเป็นเรื่องดีนะแต่สำหรับเด็กหงเนี่ยควรต้องถูกถอดออกนานแล้ว ฟิมปงอ่ะ ต่อให้เกมรับจะไม่ดีอ่ะแต่ส่งลงมาเล่นปีกอ่ะก็ชัดเจนว่าให้เล่นเกมรุกใช่ไหมแล้วเป็นไงพอส่งลงมาเล่นเกมรุกแม่งได้บอล ทีสองทีแรกอ่ะหยอดเข้าหัวกักโปอ่ะ แล้วคิดดูถ้าเกิดในสถานการณ์ที่แมนยูตั้งรับแล้วฟิมปงไม่ได้ลงมาตั้งแต่นาที70 75อะไรแบบเนี้ยโอ้โหผมว่าน่าหวาดเสียวนะเพราะตอนนั้นน่ะแบ็ครู้สึกจะเป็นดอกูแล้วใช่ป่ะแล้วดอกูอ่ะโอ้โหแม่งดวลกับฟิมปงอ่ะน่าหวาดเสียวนะ อีกอย่างหนึ่งคือเคียซ่าผมมองว่าได้รับเวลาน้อยไป ในบรรดาตัวเลือกบนซุ้มมานั่งสำรองของลิเวอร์พูลอ่ะ นักเตะที่ผมค่อนข้าง ใช้คำว่า กลัวแล้วกันกลัวที่จะลงมาทำผลลัพธ์กลัวที่จะลงมาแสดงอะไรสักอย่าง กลัวที่จะเสกอะไรสักอย่าง ก็คือเคียซ่าแล้วผมว่าเด็กผีคิดไม่ต่างกัน เนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่อันตรายมากถ้าได้มีพื้นที่ได้มีเวลา ฟุตบอลถึงในจังหวะที่ต้องการอะไรสักอย่างไม่ว่าจะยิงจะจ่ายอ่ะเคียซ่าแม่ง เสกตรงนี้ให้ได้และช่วงที่ผ่านมาเคียซ่าก็เป็นคนคนนั้นนะของลิเวอร์พูลผมจะบอกให้หลายๆนัดเลยเคียซ่าลงมาช่วยนะเว้ย เห็นไหมแล้วลงมาแป๊บเดียวแม่ง assist เลย ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้คำว่า ลิเวอร์พูลหนักกว่าที่คิดไว้ในแง่การจัดตัววิธีการเล่นฟอร์มการเล่นแล้วก็สุดท้ายก่อนโยนให้พี่ปอคุยยาวๆขออภัยนะครับผมอาจจะพูดยาวไป เทพีแห่งชัยชนะอยู่กับแมนยู